คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่อง เดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่จังหวัดหนึ่งในทางภาคใต้ และในตอนที่เดินทางไปถึง น้าของเขาที่เป็นพรานก็กำลังเตรียมตัวเข้าป่าพอดี เจ้าของเรื่องกับพี่อีกคนจึงขอติดสอยห้อยตามเข้าไปในป่าด้วยในคราวนั้น แต่ทว่าผืนป่าที่เปี่ยมไปด้วยความสวยงามและอุดมสมบูรณ์ มันกลับมีความพิศวงที่หลบซ่อนอยู่ในทุกหย่อมหญ้า แถมความพิศวงที่ว่าเนี่ย มันเพียงแค่รอให้ตะวันลับขอบฟ้าไป เพื่อที่จะออกตามล่าเหยื่อในยามค่ำคืนก็เท่านั้น กับเรื่องที่มีชื่อว่า หยามป่า ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณกิต ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยที่ประสบการณ์ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณกิตได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ต้องขอย้อนกลับไปในช่วงที่คุณกิตอายุได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี ในตอนนั้นครอบครัวของเขาได้เหมารถหนึ่งคัน เพื่อเดินทางไปเที่ยวและไปเยี่ยมญาติ ซึ่งจุดหมายปลายทางครั้งนั้นก็จะอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในทางภาคใต้ โดยจะมีพี่หนึ่งที่รับหน้าที่เป็นพลขับในการเดินทางครั้งนั้น ครอบครัวของคุณกิตเดินทางไปถึงบ้านของน้าในช่วงเที่ยงๆของวัน ซึ่งหลังจากที่เดินทางไปถึงจุดหมาย ทุกคนก็เห็นว่าน้าผู้ชายของคุณกิตกำลังจัดสัมภาระที่จำเป็นต่างๆ เพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางเข้าไปหาของในป่า โดยคุณกิตบอกว่าน้าคนนี้จะประกอบอาชีพเป็นนายพรานนะครับ และงานหลักๆของแกก็คือการหาของป่ามาขาย น้าที่หันมาเจอหลานผู้ชายอย่างคุณกิต จึงเอ่ยปากชวนเขาให้เดินทางเข้าป่าไปด้วยกัน และเด็กผู้ชายในวัยสิบหกปีอย่างเขามีหรือที่จะพลาดโอกาสในการไปผจญภัยในป่าตอนใต้ คุณกิตจึงรีบตอบตกลงกับน้าไปในทันที ทางพี่หนึ่งซึ่งเป็นคนขับรถที่ได้ยินแบบนั้นก็สนใจและอยากติดสอยห้อยตามเข้าไปด้วยอีกคน ซึ่งน้าคุณกิตเขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ โดยน้าของเขาบอกว่าไปได้หมดแหละเพียงแต่ห้างที่ขัดเอาไว้ในป่าเนี่ยจะมีอยู่แค่สองห้างและนั่งได้แค่ห้างละสองคนซึ่งอีกห้างหนึ่งก็จะมีพรานหน่อยที่เป็นเพื่อนของน้าคุณกิตเขาจองเอาไว้แล้วหากเข้าไปค้างคืนในจำนวนคนทั้งหมดที่มีด้วยกันสี่คนก็น่าจะเพียงพอต่อที่นั่งบนห้างที่ขัดเอาไว้พอดี หลังจากที่ตกลงกันได้เสร็จสรรพ น้าก็บอกให้คุณกิตกับพี่หนึ่งไปเตรียมสัมภาระของตนเอง โดยคุณกิตบอกว่าป่าทางภาคใต้ในสมัยก่อนจะเป็นป่าที่ค่อนข้างดิบชื้นเนื่องด้วยภาคใต้เนี่ยหากแบ่งฤดูกาลออกตามเดือนทั้งหมดที่มีก็จะมีฝนแปดแดดสี่ตามที่เขาว่ากันไว้จริงๆและเส้นทางที่ใช้สัญจรเข้าไปยังบ้านของน้าผู้ชายจะเรียกได้ว่าธุระกันดารมากๆก็คงจะไม่ผิด โดยคุณกิตบอกว่าบ้านของน้าจะตั้งอยู่ที่ตีนเขาแห่งหนึ่งซึ่งมีลำธารจากน้ำตกตัดผ่านพื้นที่บ้านเรียกได้ว่าเป็นวิวจากธรรมชาติที่สวยสดงดงามมากๆน้าคุณกิตกับพรานอีกคนนำทางพวกเขาเข้าป่าไปเรื่อยๆโดยทั้งหมดจะเริ่มออกเดินทางกันประมาณบ่ายสองของวันใช้เวลาเกือบๆจะสองชั่วโมงก็เดินถึงจุดที่ขัดห้างเอาไว้และคุณกิตบอกว่าห้างทั้งสองห้างที่เขาเห็นเนี่ยมันจะถูกขัดเอาไว้ตรงข้ามกันระหว่างต้นไม้สองต้น และจะอยู่เยื้องกันนิดหน่อยจากระยะสายตา ซึ่งหลังจากที่ไปถึงน้าก็บอกให้ทุกคนขึ้นไปอยู่บนห้างนะครับ โดยคุณกิตจะอยู่ห้างเดียวกันกับน้าส่วนพี่หนึ่งก็จะอยู่ห้างเดียวกันกับพลานหน่อยพอขึ้นไปบนห้างคุณกิตก็เห็นว่าทางซ้ายมือของเขาจะมองเห็นทุ่งหญ้าโล่งๆที่ไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่ คุณกิตกับน้าเริ่มจัดเตรียมข้าวของอยู่บนห้างก่อนที่สักพักหนึ่งพวกเขาจะได้ยินเสียงสัตว์ป่าดังแว่วมาจากทางซ้ายมือจุดที่เป็นทุ่งหญ้าโล่งๆขนาดเล็ก พอคุณกิตหันไปมองก็พบเข้ากับฝูงกวางและจากที่เห็นคร่าวๆก็น่าจะมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวเห็นจะได้ ในตอนนั้นคุณกิตก็ยังไม่ได้เอ่ยถามกับน้านะครับเพราะยังไม่เห็นทีท่าว่าน้าจะเตรียมปืนขึ้นยิงแต่อย่างใด พอคุณกิตชำเลืองมองไปยังห้างซึ่งอยู่อีกฝั่งก็เห็นว่าพี่หนึ่งกับพลานหน่อยมองดูฝูงกวางเหมือนกันกับเขาขณะเดียวกันฝูงกวางพวกนั้นก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาจากแนวป่า แล้วไม่นานชายสองคนก็ปรากฏตัวเดินตามฝูงกวางเหล่านั้นออกมาด้วย ชายนิรนามสองคนที่คุณกิตเห็นจะนุ่งสรงและใส่เสื้อคล้ายกับเสื้อม่อฮ่อม บนหัวจะสวมหมวกสานทรงเหลี่ยมและในมือก็จะถือท่อนไม้เอาไว้ทั้งคู่คล้ายกับว่าพวกเขากำลังไล่ต้อนฝูงกวางออกมาจากป่ามันจึงทำให้มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของคุณกิต ว่าในป่าแบบนี้มีคนเลี้ยงกวางเอาไว้ด้วยเหรอ คุณกิตอธิบายว่าก่อนที่จะเข้ามาในป่าเนี่ยน้าของเขาได้แจ้งเรื่องกฎและกติกาของการเข้าป่าเอาไว้ว่าทันทีที่ย่างกลายเข้ามาในผืนป่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเห็นได้ยินหรือว่าเจออะไรห้ามทักห้ามถามห้ามเรียกเป็นอันขาด และเวลาที่อยู่บนห้างก็ห้ามเรียกชื่อของกันและกันส่วนสัญญาณที่จะใช้บอกสถานการณ์ต่างๆก็คือการผิวปาก ถ้าผิวปากไปหนึ่งทีแล้วได้ยินเสียงผิวปากกลับมาหนึ่งทีนั่นหมายความว่าสถานการณ์ทุกอย่างยังปกติ แต่ถ้าหากใครผิวปากสองทีกลับมาแสดงว่ามันไม่ปกติแล้ว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกิตไม่อยากเอ่ยถามกับน้าในสิ่งที่เขาสงสัย ฝูงกวางที่เห็นค่อยๆเดินผ่านใต้ห้างของพวกเขาไป โดยมีชายสองคนเดินไล่ต้อนจากทางข้างหลัง ซึ่งวินาทีนั้นชายสองคนก็เดินผ่านใต้ห้างไป โดยที่พวกเขาก็ไม่ได้หันขึ้นมามองพวกคุณกิตแต่อย่างใดนะครับคือเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาเดินราวกับว่าไม่เห็นพวกคุณกิตที่มองลงมาจากข้างบนห้างและเพียงไม่นานทั้งฝูงกวางและชายสองคนก็เดินหายลับเข้าไปในป่าลึก ทันทีที่เสียงฝีเท้าของฝูงกวางและชายสองคนเงียบหายไป ทุกคนก็พากันหันหน้ามาจัดเตรียมอุปกรณ์กันต่อเพื่อที่จะนำมาใช้บนห้างกันในคืนนี้จนกระทั่งล่วงเข้าสู่พลบค่ำเสียงแมลงมันก็เริ่มพร้อมใจกันขับขานออกมาเป็นจังหวะแต่แล้วในวินาทีนั้นเองจู่ๆพี่หนึ่งแกก็ตะโกนออกมาเสียงดังว่าแกปวดท้องและขอลงจากห้างเพื่อไปถ่ายหนัก พลานหน่อยที่อยู่ห้างเดียวกันกับพี่หนึ่งก็ร้องห้ามพี่แกเอาไว้ว่าห้ามลงไปลงไปไม่ได้ถ้าจะถ่ายก็ให้ถ่ายใส่ถุงแล้วค่อยเอาไปทิ้งนอกป่า พี่หนึ่งที่ไม่คุ้นเคยกับการอยู่ข้างบนห้างแกก็ตอบกลับไปว่าแกทำอย่างนั้นไม่ได้และในที่สุดแกก็พาตัวเองลงไปทำธุระข้างล่างจนกระทั่งจัดการตัวเองเสร็จแกก็กลับขึ้นมาบนห้างตามเดิม ทางน้าคุณกิตที่เห็นอย่างนั้นก็ได้แต่มองพี่หนึ่งและคล้ายกับว่าแกจะไม่พอใจกับการกระทำดังกล่าว ค่ำคืนกลางป่าใหญ่อันเงียบสงัด ผ่านไปพร้อมกับเปลวไฟในตะเกียงน้ำมันที่ถูกจุดขึ้น โดยไร้วี่แววของสัตว์สักชนิดที่จะโผล่มาให้ล่าจนเวลาผ่านไปได้หลายชั่วโมงพอสมควรจู่ๆก็มีเสียงผู้ชายร้องเรียกน้าดังมาจากใต้ห้างว่าทิศทิศเมียมึงไม่สบายหนักเลย มึงรีบออกจากป่าแล้วพาเมียไปโรงพยาบาลเร็วและทันทีที่สิ้นเสียงพูดดังกล่าวพี่หนึ่งซึ่งนั่งอยู่อีกห้างก็ทำในสิ่งที่น้าเป็นคนห้ามเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนั่นก็คือตะโกนตอบกลับเสียงนั่นไปว่าไปไปไปเดี๋ยวผมพาไปส่งที่โรงพยาบาลเอง วินาทีนั้นไร้ซึ่งเสียงใดๆตอบพี่หนึ่งกลับมาแต่ยังไม่ทันที่จะมีใครได้พูดอะไร เสียงปืนหนึ่งนัดมันก็ดังจนสนั่นไปทั่วทั้งผืนป่า พอคุณกิตหันไปมองทางคุณน้าก็เห็นว่าน้าของเขาได้ประทับปืนแล้วยิงลงไปที่ใต้ห้าง ซึ่งวินาทีนั้นคุณกิตเขาก็ตกใจนะครับเพราะเข้าใจว่าน้าเพิ่งจะยิงคนไป มีหนำซ้ำหลังจากที่ยิงเสร็จ น้าเขาก็ไม่ได้พูดหรือขยายความอะไรต่อทำแค่เพียงหันมามองหน้าคุณกิตซึ่งสีหน้าของน้าก็แสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจในการกระทำของพี่หนึ่ง บรรยากาศรอบตัวกลับเข้าสู่ความเงียบสงัดอีกครั้งแต่หลังจากนั้นไม่นานพี่หนึ่งแกก็ขากเสลดเสียงดังแล้วบ้วนทิ้งลงไปยังพื้นดินด้านล่างพร้อมกับเสียงพานหน่อยที่ดังตามขึ้นมาติดๆว่าเฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้นะบอกแล้วไงว่าห้ามทิ้งสิ่งปฏิกูลลงจากบนห้างคนถูกบ่นจึงเถียงกลับมาทันทีว่าป่ายังไงก็คือป่าจะอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย น้าของคุณกิตที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้แต่ส่ายหัวแต่น้าก็ยังไม่ได้พูดหรือบ่นอะไรออกมาจนกระทั่งเวลาผ่านไปได้หลายชั่วโมง อยู่ดีๆก็มีเสียงปริศนาดังแว่วมาจากผืนป่าด้านล่างโดยเสียงดังกล่าวมันเป็นเสียงของผู้ชายที่พูดขึ้นว่า รถของใครคันสีดำที่จอดอยู่แถวตีนเขาอะ รู้หรือเปล่าตอนนี้รถมันไหลตกเขาไปแล้วซึ่งเสียงตะโกนดังกล่าวมันก็ทำให้พี่หนึ่งลุกลี้ลุกลนและพูดขึ้นมาว่าน่าจะเป็นรถของเขาเองก่อนที่จะตั้งท่าเตรียมลงไปจากห้างแต่ในตอนนั้นพลานหน่อยก็รีบคว้าตัวพี่หนึ่งเอาไว้พร้อมกับบอกว่ามึงไม่ต้องลงไปเลยนะถ้ามึงลงไปนี่มึงตายแน่ๆ วินาทีนั้นพี่หนึ่งแกก็ไม่ยอมฟังใครทั้งสิ้นแถมแกยังพยายามดิ้นจนหลุดจากพลานหน่อย พอนะคุณกิตเห็นท่าไม่ดีจึงยิงปืนลงไปที่ใต้ห้างอีกหนึ่งนัด แล้วคุณกิตก็เห็นเงาของผู้ชายที่คาดว่าน่าจะเป็นคนที่มาร้องเรียกวิ่งหายลับเข้าไปในแนวป่าก่อนที่เสียงป่ามันจะเงียบหายไปพร้อมกับเสียงปืนจนทำให้คุณกิตรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น ท่ามกลางความเงียบในป่าใหญ่จนแทบจะได้ยินเสียงหายใจของตนเองจู่ๆพี่หนึ่งที่ตอนแรกก็คิดว่าสงบจิตสงบใจได้แล้วกลับลุกพรวดพลาดขึ้นมาแล้วปีนลงจากห้างก่อนที่แกจะเริ่มออกวิ่งไปยังทางที่เดินเข้ามาแต่ทว่าภาพที่ทุกคนเห็นจากข้างบนห้างก็คือพี่หนึ่งแกลงไปวิ่งวนไปวนมาอยู่บริเวณใต้ห้างที่พวกเขาอยู่กันเฉยๆในใจคุณกิตตอนนั้นก็เกิดความสงสัยนะครับ ว่าทำไมน้าของเขากับพลานหน่อยถึงไม่ส่งเสียงเรียกพี่หนึ่ง แต่ด้วยความกลัวเขาก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรออกไปราวกับเป็นคนใบ้ จนกระทั่งสักพักพี่หนึ่งแกก็หยุดวิ่งแล้วจำต้องนั่งคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยหอบแต่ยังไม่ทันที่พี่หนึ่งจะได้พักหายใจ มันก็มีเสียงฝีเท้าปริศนาดังแว่วออกมาจากแนวป่าแถวนั้น ลักษณะคล้ายกับมีตัวอะไรสักอย่างกำลังวิ่งเหยียบใบไม้และกิ่งไม้ออกมาจากป่าโดยตอนนั้นก็สันนิษฐานได้ว่าต้นเสียงน่าจะกำลังมุ่งหน้ามาทางพี่หนึ่ง น้าคุณกิตรีบยกปืนขึ้นมาประทับบ่าเล็งอย่างชำนาญและเพียงไม่กี่อึดใจน้าก็ลั่นไกออกไป ทันทีที่สายตาของน้าจับเป้าหมายได้ จนส่งผลให้หมูป่าตัวเขื่องที่เป็นเจ้าของเสียงฝีเท้าเมื่อครู่วิ่งมาสิ้นใจตายต่อหน้าต่อตาพี่หนึ่งที่หอบแหกๆอยู่พื้นเบื้องล่าง ในตอนนั้นคุณกิตเห็นว่าพี่หนึ่งก้มตัวลงกราบพื้นดินโดยอัตโนมัติชนิดที่ว่าเอาหน้าผากแนบกับพื้นเลยก็ว่าได้โดยพี่แกก็ก้มอยู่ในท่านั้นได้เป็นนาทีทั้งๆที่มีซากหมูป่านอนตายอยู่ที่ตรงหน้าก่อนที่พี่หนึ่งจะเงยหน้าขึ้นมาด้วยอาการมึนงงแล้วเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าอ้าวกูยังอยู่แถวห้างนี่อีกอยู่หรอวะเนี่ย ซึ่งหลังจากที่พูดจบพี่แกก็รีบปีนขึ้นมาอยู่บนห้างตามเดิมนะครับ หลังจากที่พี่หนึ่งขึ้นมาอยู่บนห้างกับพลานหน่อยเป็นที่เรียบร้อยพี่แกก็เอาแต่เพ้ออยู่คนเดียวว่า ออกป่าได้ให้ไก่สดทั้งสามคนจึงได้แต่หันมองหน้ากันแต่ไม่กล้าพูดอะไรออกมาและได้แต่ปล่อยให้พี่หนึ่งเผลออยู่อย่างนั้นคนเดียวโดยคุณกิตบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ไม่มีวี่แววว่าสัตว์ป่าจะเดินผ่านพื้นเบื้องล่างอีกเลยผืนป่าทั้งป่ากลับมาเงียบสงัดอีกครั้งคือเงียบชนิดที่ว่าไม่มีแม้แต่เสียงลมหรือเสียงแมลงให้ได้ยิน ขณะที่ทั้งสี่ชีวิตกำลังตกอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของผืนป่าคุณกิตที่กวาดสายตามองไปทั่วด้วยความหวาดระแวงก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่กำลังก่อตัวขึ้น นั่นก็คือการพลิ้วไหวโอนเอ็นของต้นไม้ที่ทั้งโยกและสั่นเสียดสีกันไปมาจนเกิดเสียงทั้งทางที่บริเวณโดยรอบแทบจะไม่มีลมพัดอยู่เลยสักนิด แล้วน้าคุณกิตก็เอ่ยขึ้นมาเบาๆแค่ว่า อยู่เฉยๆนะห้ามทำอะไรเด็ดขาดให้นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ต้องนอนจนกว่าฟ้าจะสาง ประโยคบอกเล่าดังกล่าวของน้าส่งผลให้ความกลัวก่อตัวขึ้นในจิตใจคุณกิต ซึ่งหลังจากที่น้าพูดจบแกก็เงียบปากไปทั้งคืนโดยคุณกิตบอกว่าตลอดเวลาที่นั่งรอแสงแรกของวัน จะมีเสียงของพี่หนึ่งที่เพ้อรำพันด้วยประโยคเดิมๆว่าถ้าออกไปจากป่าผมจะให้ไก่สดๆพูดวนอยู่อย่างนั้นทั้งคืนจนพลอยทำให้คนอื่นหลอนไปกันหมด ทันทีที่แสงแรกของวันฉายกระทบลงสู่พงไพรทั้งนาและพลานหน่อยก็บอกให้คุณกิตกับพี่หนึ่งลงจากห้าง แต่ทางฝั่งของพลานหน่อยดูค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดหนึ่งเพราะพลานแกจะต้องช่วยพยุงพี่หนึ่งลงมาด้วยและหลังจากที่ลงมายืนกันอยู่บนพื้นเบื้องล่างได้อย่างปลอดภัยทั้งหมดก็พากันตรงเข้าไปดูหมูป่าที่น้าคุณกิตยิงได้ก่อนที่จะพบว่ามันเป็นหมูป่าแก่ตัวใหญ่และด้วยขนาดของมันจึงเป็นการยากที่จะช่วยกันเอาออกไปจากป่าน้าก็เลยจำใจต้องกลับออกไปก่อนและกะว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้มาช่วยกันหาหมูป่าตัวนั้นออกไป ในขากลับที่พากันเดินออกมาพลานหน่อยก็ช่วยพยุงพี่หนึ่งที่อาการไม่ค่อยจะสู้ดีอยู่ตลอดทั้งทาง พี่หนึ่งก็ยังพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวด้วยประโยคเดิมๆซ้ำๆแต่แล้วในระหว่างทางกลับ คณะของคุณกิตก็ไปพบเข้ากับซากเสือขนาดใหญ่ที่ตัวซูบผอม น้ากับพลานหน่อยจึงชวนกันเข้าไปดูเพราะอยากทราบว่าเสือตัวนี้มันถูกยิงเข้าที่ตรงไหน ตัวคุณกิตก็ไม่พลาดที่จะเดินเข้าไปดูด้วยอีกคนนะครับ ก่อนที่น้าจะชี้ให้เขาดูบริเวณหน้าผากของเสือซึ่งมีรอยยุบลึกลงไปประมาณหนึ่ง แล้วน้าก็พูดขึ้นมาว่ามันยิงไม่เข้า คุณกิตรีบหันไปถามน้าด้วยความสงสัยว่าใครกันที่เป็นคนยิงเสือตัวนี้กันแน่น้าก็เลยบอกว่ามันคือไอ้ตัวเมื่อคืนนี่แหละที่มาส่งเสียงเรียกให้แกกลับไปหาเมีย เพราะเมื่อคืนน้าเพิ่งจะนึกออกได้ว่ามันเป็นวันเสาร์ที่ห้าเดือนห้าดังนั้นทุกคนอย่าลืมเก็บโค้ดแล้วไปสั่งซื้อของลดราคาในแอปด้วยนะครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว น้าบอกว่าถ้ามันเป็นวันดังกล่าวเนี่ยวิญญาณอาฆาตของไอ้เสือผีตัวนี้มันจะแรงกว่าปกติถ้าเผลอลงไปตามเสียงเรียกของมันนี่คงมีหวังได้กลายเป็นอาหารของมันแน่ๆเดี๋ยวยังไงก็คงต้องทิ้งซากมันเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกันขุดหลุมฝังพร้อมกับวานให้พวกเขาช่วยเข้าไปเอาหมูป่าออกมาด้วยในคราวเดียวกันเลย หลังจากที่กลับออกมาถึงบ้านจู่ๆพี่หนึ่งก็เป็นลมล้มพับลงไปกองอยู่กับพื้นทุกคนจึงต้องช่วยกันพาพี่หนึ่งไปพักผ่อนแล้วนาก็ให้คุณกิตกับแฟนของน้าที่อยู่ที่บ้านช่วยกันดูอาการของพี่หนึ่งเอาไว้ส่วนน้ากับพลานหน่อยก็จะไปเกณฑ์ชาวบ้านเพื่อเข้าป่าไปช่วยกันจัดการกับซากเสือและหมูตัวนั้น ในช่วงที่น้าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านพี่หนึ่งก็ได้สติตื่นขึ้นมาแฟนของน้าจึงเข้ามาถามกับพี่หนึ่งด้วยคำถามแปลกๆว่าเมื่อคืนได้บอกอะไรกับปู่ป่าย่าป่าไหมผู้ถูกถามจึงตอบว่าไม่ได้บอกอะไรแล้วก็ไม่ได้รับปากอะไรด้วย โดยที่ตอนนั้นอาการของพี่หนึ่งก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับแต่คล้ายกับว่าแกจะลืมคำพูดที่แกเพ้อออกมาก่อนหน้านี้ไปจนหมด คุณกิตบอกว่าเขามาทราบในภายหลังว่าน้าได้กำชับกับแฟนเอาไว้ว่าถ้าพี่หนึ่งฟื้นขึ้นมาเนี่ยห้ามบอกพี่หนึ่งเรื่องไก่สดที่แกเคยเพ้อแต่ให้ถามคำถามที่ผมได้เล่ามาก่อนหน้านี้ก็พอ และหลังจากที่พี่หนึ่งแกพูดออกมาว่าแกไม่ได้รับปากอะไร จู่ๆแกก็กระอักเลือดออกมาทั้งทางปากและทางจมูกแต่เลือดที่ไหลออกมามันไม่ใช่สีแดงนะครับมันกลับเป็นสีดำๆที่ชวนให้คลื่นไส้ออกมากๆจนแฟนของน้าต้องออกไปตามหมอบ้านมาดูอาการให้โดยคุณกิตบอกว่าหมอบ้านของคนแถบนั้นเนี่ยจะเปรียบเสมือนหมอทางไสยเวทซึ่งในที่นี้ผมขอเรียกว่าหมอธรรมแล้วกันนะครับ พอหมอธรรมมาเห็นอาการของพี่หนึ่งท่านก็รู้ได้ทันทีว่าจะต้องทำยังไงเพราะถ้าหากใครโดนเภทภัยอะไรจากป่าแถบนั้นหมอธรรมท่านก็จะให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเชือดไก่เตรียมไว้ และเมื่อลูกศิษย์ของหมอธรรมนำไก่มาให้ สิ่งที่คุณกิตไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆพี่หนึ่งก็ลุกไปหยิบไก่ที่หมอธรรมนำมาทำพิธีขึ้นมากัดกินแบบเป็นๆทั้งอย่างนั้นเลยคือกินเข้าไปทั้งๆที่ไก่ยังไม่ได้ถอนขนออกเสียด้วยซ้ำแล้วไม่นานพี่หนึ่งแกก็อาเจียนของที่เพิ่งจะกินเข้าไปออกมาจนหมด หลังจากที่หมอทำประกอบพิธีล้างรังควานเสร็จอาการของพี่หนึ่งก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แล้วหมอธรรมก็สั่งให้ลูกศิษย์ไปเชือดไก่มาอีกตัวเพื่อนำมาให้พี่หนึ่งเอาไปไหว้ศาลปู่ป่าย่าป่าซึ่งหลังจากที่ทำการไหว้อะไรกันเสร็จสรรพก็ประจวบเหมาะกับตอนที่น้าและชาวบ้านพากันหาหมูป่าตัวใหญ่ออกมาพอดี โดยน้าบอกกับคุณกิตว่าเสือตัวนั้นไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว ในตอนนั้นน้าก็เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อคืนมันเป็นเสาร์ที่ห้าเดือนห้าเสือผีตัวนี้มีแรงอาฆาตมากกว่าปกติ แถมการกระทำของไอ้หนึ่งยังทำให้มันไม่พอใจอีกด้วยถ้าเป็นอย่างนี้น้าคงต้องย้ายที่ขัดห้างเพราะถ้ายังขืนขึ้นไปส่องสัตว์อยู่ที่เดิมคงมีหวังโดนมันวกกลับมาเล่นงานไม่วันใดก็วันหนึ่งเป็นแน่ พอน้าพูดคุยกับคุณกิจจบชาวบ้านกับน้าก็ช่วยกันชำแหละหมูป่าต่อและจัดสรรปันส่วนกันไปตามความเหมาะสมก่อนที่น้าจะเข้าไปสอบถามพี่หนึ่งว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนปีนลงไปจากห้างแล้วพี่หนึ่งต้องการจะวิ่งไปทางไหนและตอนสุดท้ายแกก้มกราบอะไรอยู่ใต้ห้าง ทางพี่หนึ่งเริ่มเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนก่อนหลังจากที่ลงมาจากห้างแกก็ตั้งหน้าวิ่งกลับไปยังทางที่เดินเข้ามาในตอนแรกโดยไม่รู้ตัวเลยว่าแกกำลังวิ่งวนอยู่ที่เดิมบริเวณใต้ห้างและสาเหตุที่พี่หนึ่งต้องก้มกราบลงกับพื้นนั่นก็เป็นเพราะว่า มีเสียงปริศนาดังก้องอยู่ในหู ว่ามึงต้องกราบกูพี่หนึ่งก็เลยก้มกราบลงกับพื้นตามเสียงที่ได้ยิน น้าของคุณกิตอธิบายให้พี่หนึ่งฟังว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ยังได้ยินเสียงที่ว่าเพราะตอนที่เริ่มเดินเข้ามาในป่ากันในตอนแรกพี่หนึ่งดันพูดประโยคที่ไม่ควรพูดออกมาว่าป่าแห่งนี้สวยจังเลยผมอยากอยู่ในป่าซึ่งน้าก็บอกว่ามันเป็นคำต้องห้ามที่ไม่ควรพูดนะครับเนื่องจากคนที่นี่เขาเชื่อกันว่าสิ่งลี้ลับจะเอาคนที่พูดแบบนี้ไปเป็นตัวตายตัวแทนและดวงวิญญาณก็จะถูกจองจำและต้องเฝ้าอยู่ในผืนป่า ในตอนนั้นคุณกิตก็ถือโอกาสถามกับน้าว่าในป่าแบบนี้มันมีคนเลี้ยงกวางเอาไว้ด้วยเหรอ น้าเลยอธิบายให้เขาฟังว่าคนเลี้ยงกวางที่พวกคุณกิตเห็นในตอนแรกเขาไม่ใช่คนแต่เป็นเทวดาที่คอยปกปักรักษาสัตว์พวกนี้และถ้าเขาให้สัตว์สำหรับล่าเขาก็จะปล่อยสัตว์มาให้เห็นแค่ไม่เกินสามตัวแต่ถ้าหากเป็นฝูงกวางแบบที่เห็นในตอนแรกคนเป็นพรานจะรู้ทันทีว่าห้ามล่าเด็ดขาดเพราะมันเป็นวิถีของพรานซึ่งหลังจากที่เข้าป่าและล่าได้น้าก็จะไม่เข้าป่าอีกสามวันถึงเจ็ดวันเพราะถือว่าเจ้าป่าหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเขามอบสัตว์ตัวนั้นมาให้แล้ว หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นพี่หนึ่งก็มีอาการแปลกๆอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียงร้องโหยหวนเหมือนสัตว์ป่าและปวดตามกระดูกจนไปไหนไม่ได้โดยพี่หนึ่งก็เจ็บออดๆแอดๆอยู่แบบนี้ได้ สองสาม ปีนะครับ และในที่สุดพี่แกก็เสียชีวิตลง นอกจากนี้คุณกิตยังมีโอกาสได้สอบถามกับน้าว่าเรื่องอาการแปลกๆของพี่หนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในป่าคืนนั้นไหมแต่น้าคุณกิตก็บอกแค่ว่าสิ่งที่เขาทำมันมากกว่าสิ่งที่เราเห็น เราไม่รู้หรอกว่าเขาไปก้าวก่ายหรือไปหยามป่ายังไงแต่คนในพื้นที่จะรู้กันดีว่าไม่ควรพูดหรือทำอะไรแถมคุณกิตยังบอกอีกว่าผืนป่าที่เกิดเหตุภายในเรื่องเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆและแฝงไปด้วยอารยธรรมของสามศาสนาที่ครอบคลุมพื้นที่ดังกล่าวเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณกิตจบ ลำดับแรกผมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่หนึ่งด้วยนะครับและไม่ว่าสาเหตุการสูญเสียดังกล่าวจะเกิดขึ้นจากอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ ในตอนที่เราต้องตกอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย การมีสติและทำอะไรอย่างรอบคอบนี่ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับและถ้าหากเป็นอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเรื่องนี้ล่ะก็การเชื่อฟังคำเตือนของพรานนี่ยิ่งสำคัญไปใหญ่เลยนะครับเพราะคนที่นำทางเข้าไปในป่าก็คือพรานและคนที่จะพาเราออกจากป่าได้ก็ต้องเป็นพรานเช่นกันดังนั้นการไม่ฟังคำเตือนและทำอะไรโดยขาดสติมันก็อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์เช่นกันนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ